ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับศาสตร์การพยากรณ์นะครับเอาศาสตร์คนจีน มาให้ทุกท่านดูที่เรียกว่า เส้นกิมตุ้งนะครับ กิมตุ้งมงคลหรือสัญลักษณ์มงคลเนี่ยแหละของคนจีนนะครับลักษณะของเส้นนะครับ ให้เราดูในส่วนของลักษณะเส้นของชีวิตเนี่ยแหละนะครับ แล้วก็วิ่งย้อนลงมาในส่วนของเส้นสมอง เส้นนี้ก็จะเป็นเส้นวาสนานะครับตัดขึ้นไปแล้วก็มีอีกเส้นนึง นะครับตัดมาทางด้านนี้นะครับก็เลยกลายเป็นลักษณะ เหมือนเรือโบราณของคนจีนนี่แหละนะครับ แล้วก็เหมือนเงินโบราณของคนจีนนะครับอันนี้เป็นเป็นศาสตร์ ถ้า พูดถึงการพยากรณ์หรือทำนายทายทักทีนี้นะครับ ก็จะเด่นเรื่องของการงานนะครับ เรื่องของ ความมั่งคั่งความร่ำรวยแล้วก็ดึงดูดโชคลาภนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะวาดให้ชัดๆนิดนึงนะครับ เส้นกิมตุ้งนะครับอันนี้ก็คือจะ ทำเส้นตัดนะครับจะได้ ดูง่ายๆนะครับอันนี้ก็คือกิมตุ้งเนี่ยนะครับ ตัวที่ผมไฮไลท์ไว้เนี่ยแหละนะครับก็คือสัญลักษณ์กิมตุ้ง กิมตุ้งมงคลนะครับสัญลักษณ์ ที่ถือว่ามีความโดดเด่นนะครับหรือ เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนี่แหละถ้าเป็นในส่วนของคนจีนนะครับเขาจะมองลักษณะนี้แต่ก่อนที่จะเข้าสู่การพยากรณ์เรื่องของเส้นกิมตุ้งเนี่ยจะพาทุกท่านมาดูเส้น เส้นหลักนะครับในลายมือก็จะมีเส้นแรก จุดกำเนิดอยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้นะครับลากผ่านมาเส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นชีวิตนะครับเส้นชีวิตที่ดี เส้นจะต้องไม่ขาดไม่เป็นเกาะไม่เป็นโซ่ถือว่าชีวิตราบรื่น เส้นชีวิตที่ไม่ดีเป็นยังไงนะครับเส้นชีวิตที่ไม่ดีอาจจะมีเส้นตัดขวาง ตัดขวางของเส้นชีวิตหมายถึงอุปสรรคที่อาจจะเกิดขึ้น กับเจ้าของลายมือนะครับ อันนี้ก็คือจุดแรกสองก็คือเป็นลักษณะเกาะ เกาะที่เกิดขึ้นในส่วนของเส้นชีวิตนะครับ หมายถึงอะไรก็จะหมายถึงลักษณะของบุคคลผู้นั้นนะครับมีโอกาสที่จะ มีโรคมีภัยโรคเกี่ยวกับระบบลำไส้กรวยไตต่างๆไม่ดีนะครับเป็นเกาะ สามก็คือเส้นชีวิตที่ขาด เอาง่ายๆก็คือลักษณะเส้นที่วิ่งมาลักษณะนี้แล้วก็หยุด นะครับแล้วก็ มีเส้นอื่นอาจจะเหลื่อมมาก็ได้นะครับคือเส้นไม่ต่อกันเอาง่ายๆนะครับ ให้ดูง่ายๆหรืออธิบายง่ายๆนะครับเส้นไม่ต่อ นะครับเส้นไม่ต่อกันก็จะเกี่ยวกับเรื่องของเส้นขาดละ ถ้าเส้นขาดก็ให้ระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นกับตัวเราได้ อันนี้ก็จะเป็นเส้นแรกก็คือเส้นชีวิตเส้นที่สองที่เส้นสมองจุดกำเนิดอยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้เหมือนกันครับลากผ่านมา เส้นสมองเขาบอกว่า ยิ่งยาวยิ่งดีนะครับก็จะเกี่ยวกับปฏิภาณไหวพริบความเฉลียวฉลาดที่ดีนะครับของเส้นสมองนะครับ อันนี้ก็คือเส้นสมอง แต่ว่าเส้นสมองที่ไม่ดีก็เหมือนกันเป็นเกาะหรือขาดหรืออะไรก็คือก็จะเกี่ยวกับส่งผลกระทบให้กับระบบสมอง ทีนี้นะครับ สามอยู่ใต้นิ้วก้อยนะครับหรือเนินพุธ นิ้วก้อยบริเวณนี้เขาเรียกว่าเนินพุธก็จะมีเส้นนะครับ จุดเริ่มต้นนะครับก็จะเป็นเส้นที่วิ่งเข้ามาอันนี้ผมวาดในส่วนของเส้นที่ดีนะครับเส้นใจ ที่วิ่งเข้าหาเนินพฤหัสเนินพฤหัสพูดถึงเรื่องของอำนาจวาสนาบารมี ใครมีเนินพฤหัสที่อวบอิ่มอูมสมบูรณ์นะครับก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ มีโอกาสที่จะเขาเรียกว่าเป็นเนินแห่งอำนาจวาสนาบารมีนะครับ เนินพฤหัสยิ่งเส้นใจวิ่งเข้าหาก็มีโอกาสที่จะได้เป็นเจ้าคนนายคนในภายภาคหน้า ทีนี้มาดูลักษณะเส้นที่ผมแฮกไว้นะครับ แฮกก็คือลายตัดลายเส้นนี่แหละ ที่เป็นสัญลักษณ์กิมตุ้งนะครับ อันนี้เขาบอกว่าศาสตร์ของคนจีนเขาเรียกว่าเส้นกิมตุ้งมงคลนะครับ ก็จะเกี่ยวกับการงานความมั่นคง หรือดึงดูดโชคลาภนะครับ ทีนี้ถ้าเราไล่ตามข้อข้อเขาบอกว่าหนึ่งนะครับ ก็จะทำให้เจ้าของลายมือนะครับ มีความมั่งคั่งความร่ำรวยนั่นแหละ เป็นเศรษฐีเอาง่ายๆก็คือลายมือลักษณะนี้นะครับ ส่วนมากคนจีนถ้าเราดูเนี่ยเขาจะบอกว่าเป็นลักษณะลายมือของคนที่จะเป็นเศรษฐีนะครับ ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองนะครับ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของโชคนะครับ โชคที่จะวิ่งเข้ามาหาเราเนี่ยแหละ โชค สิ่งที่เราไม่ได้คิดนะครับ ว่ามันจะเกิดกับเรานะครับ อันนี้เขาเรียกว่าโชคนะครับ ข้อที่สามก็จะเกี่ยวกับเรื่องของมีลาภนะครับ มีลาภสรรเสริญลาภยศเนี่ยแหละ สิ่งต่างๆที่เข้ามานะครับ หาเราเนี่ยแหละนะครับ ข้อที่สี่เขาเรียกว่าค้าขายดีมีกำไรนะครับ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนการทำอะไรเนี่ยแหละ ดึงดูดเรื่องของโชคลาภนะครับ หรือค้าขายการทำเงินล่ะ ใครมีสัญลักษณ์นี้ยิ่งจะส่งผลให้ให้ตัวเองนี้ ยิ่งมั่นคงนะครับ ข้อที่ห้านะครับ เสริมนิดนึงนะครับ ลักษณะนี้ก็ถ้าเป็นของคนไทยเขาเรียกว่าเปรียบเสมือนบ่อน้ำพระอินทร์ กินไม่มีหมดนะครับ ใครมีลักษณะนี้เหมือนบ่อน้ำเนี่ยแหละ เอาง่ายๆถ้าเป็นศาสตร์ของความมั่งคั่ง ความร่ำรวยเนี่ยก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ เขาเรียกว่าจะมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือนะครับ ก็คือไม่มีทางที่จะอับจนเรื่องของทรัพย์สินนะครับ ลองดูนะครับ ใครมีลักษณะนี้เนี่ย เอาง่ายๆก็คือไม่มีทางอับจนเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะครับ ดูไว้ให้ดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะลักษณะของศาสตร์ของคนจีนนะครับ โบราณเขาก็จะพยากรณ์ว่าเส้นกิมตุ้งมงคลนะครับ เอาง่ายๆก็คือรวยสถานเดียวเนี่ยลายมือแบบนี้นะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ